สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอ Oppo นะคะ เครื่องนี้เป็น oppoA1k นะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ไม่ถือกระดาษไป
อันนี้จอด้านล่างนะคะ
ไม่มี ก็ไม่อยู่
จอด้านข้างนะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ
ราคาเปลี่ยนจออยู่ที่ 890ที่แจ้งไว้แล้วก็มีประกันให้1
โอเคเดี๋ยวเรามาดูทัชสกรีนหน้าจอกันนะคะ
เดือน เสร็จประมาณช่วง 4 โมง
นี่นะคะ วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ
ทุกอย่างยังเงียบ
ล้อข้างนอก หาร้านนะ เออ อะไรรับนะ ยังเลย
ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ
เออ เออเดี๋ยวโทรหาเขาเรื่องที่ติดต่อ
สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีดีพิกเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ
นี่กี่โมงนะ
คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ
ใช่ประมาณ4 โมงเลยค่ะเพราะว่าใช้เวลาทำประมาณ3
ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ
ใช่แล้วก็ส่วนอื่นหนูไม่รู้ว่าเช็คได้ไหมเพราะว่าตอนเนี้ยมันสัมผัสไม่ได้
ปุ่มเมนูปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ
เลยบอกเผื่อไว้ประมาณ 4 โมง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน
ได้เดี๋ยวรบกวนโทร
0 สี่เหลี่ยม
ถ้าเสร็จแล้วหนูโทรหาอีกทีนึง ส่วนตัวแล้วก็ประมาณ
หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
4 โมงที่หนูแจ้งไว้เมื่อกี้
เท่าไหร่
890
จ่ายเลยไหมคะหรือว่าไง
ตอนมารับเครื่องค่อยจ่ายค่ะ
นี่นะคะหน้าจอสัมผัสได้นะคะ
เดี๋ยวหนูเขียน
นี่นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะสามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ
เขาได้บอกไหมคะว่าตกหรือจมน้ำหรืออะไร
เนี่ยเขาเนี่ยเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยเล่นเกมเล่นอะไรเนี่ย
นี่นะคะ
ตกใช่ไหม
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ
แล้วก็
ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะ
สัมผัสไม่ค่อยติดนะคะ
มันตกบ่อยอะพี่พูดง่ายๆเด็กอะ
คะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ค่อยรักษาไม่ค่อยระ